ข้อ 17 นายฟุ้งเฟ้อประกอบอาชีพรับราชการ มีอุปนิสัยฟุ่มเฟือย ชอบใช้เงินเกินตัว หากมีบัตรชนิดใด อาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต ข้อกอไก่บัตร ATM ข้อขอไข่บัตรเครดิต ข้อคอควายบัตรสมาชิกห้างสรรพสินค้า ข้ององูบัตรสมาชิกกองทุนประกันสังคม ใช้เงินเกินตัวเนาะ ถ้าใช้เงินเกินตัวเนี่ย ก็คือการใช้บัตรเครดิตไหม ใช้เงินที่ธนาคารออกให้ก่อน แต่เราอะไปจ่ายให้ทางธนาคารทีหลัง แต่ถ้าเราไม่มีเราก็จะมีการเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าบัตรสมาชิกห้างสรรพสินค้านี่คือบัตรอะไร บัตรสะสมแต้มเนาะของทาง ห้างร้านค้าเนาะ บัตร ATM ก็คือบัตรกดเงินสด ถ้าหมดก็หมดเลย กองทุนประกันสังคมก็ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อขอไข่เนาะบัตรเครดิต นะคะ